สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ 15 เมษายน ปี 2024 ครับ มีอะไรอัปเดตเข้ามาใน RO บ้าง ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กด Subscribe และไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับในวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์อัปเดตเล็กๆ น้อยๆ เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Operation Union ที่จะได้แต้มช่วยเหลือมากขึ้น หรือว่า Wayne Strategic Battle หรือว่ากิจกรรม 4,000 นั่นเองนะครับแต่ว่าหัวข้อสำคัญในวันนี้เลยนะครับก็คือตู้ Wishing ใหม่นั่นเองนะครับซึ่ง Wishing ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Wishing ที่มีชื่อว่า Little Cupid นั่นเองนะครับหวานแหววโคตรๆนะครับสำหรับชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับผมว่าชุดนี้นะครับจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน หรือว่าเหมาะกับอาชีพไหนนั่นเองนะครับเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับ Cupid Halo นะครับตัวนี้ก็จะบวก Luck กับ Wit นะครับอย่างละ 5 เนาะ P Damage กับ M Damage นะครับอย่างละ 4.5 ครับ Holy Skill Damage เนี่ยบวก 5%เลยนะครับแล้วก็ Healing Effect 4%นะครับบวก 10 จะได้ Holy Skill Damage อีก 4%นั่นเองนะครับเมื่อบวก 15 นะครับหลังจากปล่อยสกิลแล้วจะทำให้ Holy Skill Damage และ Healing Effect เนี่ยบวกอีก 8%เป็นเวลา 10 วิครับ แล้วก็cooldown 15 วินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหมวกนี้นะครับก็จะเหมาะกับอาชีพพระอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับ Holy Skill Damage ตรงนี้นะครับบวก 5 บวก 4 เป็น 9 นะครับผม แล้วก็บวกตรงนี้อีก 8 ครับ เป็น 17%นะครับ damage ของพระแสงเนี่ยก็จะแรงขึ้นมากๆนะครับจากหมวกตัวนี้เลยนะครับ หรือบางคนที่เฮ้ยเล่นพระอาจจะยังไม่ได้มีพวกชุดวาคิลี่หมวกวาคิลี่อะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะว่าหมวกเนี่ยมันคือแบบ damage ก็ได้ถูกไหมหรือว่าเพิ่ม heal ก็ได้นะครับ heal อาจจะเพิ่มแค่ประมาณ 12%นะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับหมวกตัวนี้ก็จะเหมาะกับพระอย่างแน่นอนนะครับต่อมาส่วนหลังครับผม Cupid Arrow นะครับตัวนี้จะบวก AGI กับ Dex นะครับผมแล้วก็ damage อย่างละ 3.5 ครับ Attack Speed บวก 4% Move Speed บวก 2%ครับถ้าเราบวก 9 จะบวก Move Speed ให้อีก 1.5%ก็จะวิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเราบวก 15 นะครับ ในขณะที่สร้างความเสียหายนะครับ จะทำให้ Attack Speed บวก 1%ต่อเนื่อง 2 วิครับ แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด 5 stack นะครับ โดยไม่มีcooldown ก็คือเรายิงไปเรื่อยๆนะครับ Attack Speed เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมสูงสุดอีก 5%นั่นเองนะครับ บวกกับด้านบนเป็น 9%นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหลังสำหรับอาชีพที่เน้นการตีเร็วแล้วก็วิ่งเร็วนั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้หลายๆคนก็จะไปเน้นพวกหลังที่เป็น damage หรือว่าหลังที่เป็นถึกซะมากกว่านะครับ อาจจะเหมาะกับเซิร์ฟใหม่ๆที่ยังต้องการค่า Attack Speed เยอะอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ตัว Cupid Arrow ได้ นะครับอ่ะต่อมาส่วนปากครับ Lovely Plate นะครับตัวนี้ก็จะบวก AG กับ Dex อย่างละ 4 ครับ P Attack กับ M Attack อย่างละ 4% Healing Receive Effect 6%ครับ M Def บวก 2%ครับ ถ้าบวก 10 ได้เลือด 8% นะครับ บวก 15 ได้ M Def 3%นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากสายถึก แล้วก็สามารถรับฮิวได้ค่อนข้างแรง มีเลือดเพิ่มที่ค่อนข้างมากครับผม แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเอาตรงนี้ไปเล่นพวก PVP เนี่ย ปากอื่นอาจจะตอบโจทย์กว่านะครับ อย่างสายกายภาพก็จะมีพวกปากแบบ Ruby Gem อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่สามารถสร้างโล่ได้ด้วย เพิ่ม damage ได้ด้วย อะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าสายถึกๆเนี่ยก็จะมีพวกปากคุกกี้หมีหรือว่าปากของ Anniversary อะไรอย่างเงี้ย เลยคิดว่าตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือชุด Little Cupid นั่นเองนะครับ ก็จะบวก Attack กับ M Attack อย่างละ 5%นะครับ เจาะเกราะอย่างละ 6%นะครับ ลด cooldown 3.5%นะครับ ลด Fix Cast 3.5%บวก All Stat 3 ครับ เมื่อบวก 10 นะครับ เราจะได้ M Damage Reduction นะครับ 7%เลยนะครับ และเมื่อบวก 15 ครับ หลังจากปล่อย skill แล้วจะทำให้เพื่อนในทีมที่อยู่ภายในรัศมี 12 เมตรเนี่ย ได้รับ P Damage Reduction และ M Damage Reduction อย่างละ 8%แล้วก็ Healing Effect อีก 8%ต่อเนื่อง 15 วินาที cooldown 20 วินาทีนะครับ ชุดตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดสาย support ที่ค่อนข้างดีมากๆเนาะ เพราะว่าสามารถที่จะเพิ่มเรื่องของความถึกให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะเหมาะกับพระที่ต้องการความถึกจากตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการ Healing Effect จากบวก 15 ด้วยนะครับแล้วก็เสริมให้เพื่อนๆในปาร์ตี้รอบๆเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าใครที่เล่นพระเล่นพวกแมว support หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถใส่ได้นะเสริมให้เพื่อนๆเนี่ยถึกขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับ หลักๆเป้าหมายผมก็อยากได้ชุดนะครับอยากได้ชุดนี่แหละเป็นหลักนะครับ แล้วก็หมวกก็เอามาเสริมพระได้ด้วยนะครับอ่ะไปเปิดกันเลยครับ10ที่จัดไป ขอ rate ตึงๆ สีทอง โอ้โห เกฟเฟนไม่มาเลยหรอ ขอสีทองหน่อย แจกมาโอ้โห แปลกๆแล้วนะ20แล้วนะ20ไม่มาเลยนะทองนะ20ไม่มา30หน่อย30ยังไม่มีทองเลยนะฮะ อีกทีปะ ถ้าอีกทีนึงไม่ได้ต้องย้ายเมืองละของจริงละ โอเค อุ้ยค้างไปเลยครับเมื่อกี้ค้างไปแป๊บหนึ่งครับ มาหลายๆชิ้นเลย ได้หมวก โอเค ได้หมวกก็ยังถือว่าตรงที่เราอยากได้อยู่นะครับ แต่ว่าเป้าหมายหลักคือเราคือชุด จริงๆถามว่าแลกได้ไหมก็แลกได้แหละแต่ว่าเราอยากลุ้นมากกว่าไง rate ทองมันเริ่มมาละ rate ทองมันเริ่มมาละโอเค มาแล้วครับรัวๆแล้ว ตอนนี้ชุดมาฮึบ ได้หมวกซ้ำนะฮะ นะครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่เปิดเพราะว่าเราอยากเอาไปย่อยนะครับ เพื่อเอาไปตีบวกครับทุกคน โอเค ทองเริ่มมารัวๆครับ ถือว่าสวยฮะ แต่ขอเป็นชุดจบ ทำไมหมวกมา3อันวะ โอ้หมดแล้วว่ะโปรโมชั่นสีทองของผมหมดแล้วครับเหลือ40ใบครับคนดูนะเดี๋ยวเราจะไปเปิดจนกว่าจะได้ชุดเลยถ้า40ใบนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็แลกแม่งเลยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปพายอนพารวยหน่อยละกันนะครับมาเราวาร์ปมาที่พายอนพารวยแล้วเราก็มาเปิดกันนะครับผมว่าเราจะได้ชุดไหมนะ โอเคปะเหลือ40ครับขอชุดละกันเพื่อน ขอชุดไปฮึบ โอเคสีทองมาสีทองมาหลายชิ้นเลยก็ได้มาหลายชิ้น ชุด ได้หลังหลายชิ้นจริงและหมวกผมได้อันที่4แล้วครับ ไม่เป็นไรถือว่าเอาไปย่อยนะครับดีกว่าได้สีฟ้าเนาะโอเคได้ Cupid Arrow มาเปิดต่อครับพายอนเรทกำลังดีครับมาถึงก็ได้2ชิ้นแล้วมาต่อ โอ้โห20ใบสุดท้ายครับ อยากได้ชุดไง โอ้โหสีม่วงเลยนะฮะ ยังไง10สุดท้ายมาให้ผมเถอะ โอเค110ใบก็ตามที่เห็นเลยนะครับเราก็แลกชุดโชว์ไปเลยละกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการเปิดกาชาของเรานะครับสุดท้ายก็ต้องแลกนะครับเดี๋ยวชุดหน้าเนี่ยจะเป็นตัวชุดเขียวแล้วนะครับนี่ผมเวล30แล้วด้วยนะฮะ ชุดหน้าเนี่ยจะเป็นชุดเขียวแล้วนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าชุดเขียวเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมนี่ใส่โชว์ไปก่อนให้มันเข้าธีมนะผมว่ามันเป็นชุดแบบธีมวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่ว่ามาในช่วงสงกรานต์นะครับผมโอ้โห Cupid Arrow เยอะมากนะครับนี่ น่ารักสุดๆได้อันนี้ด้วยอ่ะ ได้ของใหม่เพิ่มมาด้วยเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จะเป็นเน้นไปที่เรื่องของชุดกาชาเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอีก2วันนะครับเกมก็จะทำการอัปเดตใหญ่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งโอดินครับครั้งแรกนะครับเป็นวันแรกเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะมีกิลไหนได้ไปต่อหรือว่ากิลไหนต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปนั่นเองนะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวสารหรือว่าเป็นคลิปสนุกๆที่เพื่อนๆรอคอยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ